สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆค่ะ ไปใส่บาตรพี่น้อง ใส่บาตรเนื่องในวัน ขึ้นปีใหม่จ้า วัน วันขึ้นปีใหม่นะคะ ตังมาพี่ ตัง ตังตังตัง ตื่นสวยค่ะมื้อนี้ ตัง ขี้ดื้อ นี่ ให้ใส่บาตรเนื่องในวัน ขึ้นปีใหม่นะคะ ปีใหม่แล้วพี่น้อง ดีใจ สิได้อายุเพิ่มอีกแล้ว
เราอยู่ทาง
หนึ่งปีอหย่างอหย่าง
อายุหมื่นหมื่นปี
สุขสันต์วันปีใหม่จ้า แล้วก็แม่แม่ที่เกิดวันนี้นะคะ แม่จิ๋มเพิ่นเกิดมานี่กะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็แม่ แม่เล็กเนาะเพิ่นเคยเกิดมานี่ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เนื่องในวันเกิดนะคะ แล้วก็วันขึ้นปีใหม่จ้า ก็ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ปีใหม่มาแล้ว พบเจอแต่สิ่งดีๆ ให้มีแต่คนหักสาวอุ่ม ให้มองได้ก็ให้คนหูจักหลายๆ วุ่นวายกับเด็กหน่อย น้ำกับบ่อาบพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ <laughs> พ่อใหญ่อื่นกำลังตื่น น้ำกับบ่อาบ สันวันเกิดนะจ๊ะ ไปใส่บาตร พอตื่นสวยเลยใส่อยู่หน้าบ้านบ่ท่าน อีหยัง วันเกิดผู้ใดวันเกิดแม่เล็กติมื้อนี้ เราใส่บาตรนะคะ วันเกิด แม่แม่ที่เกิดวันนี้นะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ปีใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีปีใหม่ทำบุญ ว่าสิเฮ็ดอยู่หน้าบ้านก็เฮ็ดบ่ทัน น้ำเบิ่งแต่น้ำบ่ทันได้อาบเด้อน้อง <laughs> น้ำบ่อาบย่านลูกสาวหนาว อากาศเย็นเนาะย่านลูกสาวหนาว ขี้ดื้อขี้ดื้อ สีมีนะคะ รอพระอาจารย์ก่อนนะคะเพิ่นใส่อยู่บ้าน บ้านทองเพชรนะคะโอ้ยอย่างนอถามกัน สินั่งถ่ายอย่าง สินั่งอย่าง อ๋อถามอย่างถามอุ้ม เออ ดาวไล่ดาวไล่ เห็นไก่เพิ่นบ่ได้เด้อนั่นมีโชค โอ้มีชัยนี่ อย่าดื้อเด้อ ถ้าอุ้มตื่นสวยมื้อนี้ ถ้าอุ้มตื่นสวยแล้วบ่ท่านพระอาจารย์
เอาอุ้มตื่นสายนะใส่มา
<laughs> เอ่อตื่นสายตื่นสายค่ะ
เอาอุ้มตื่นสายบ่อาบน้ำ
น้ำกับว่าอาบ
อืม ม่วนเด้เมื่อคืนเนาะไปอยู่ไหนเมื่อคืน
เออ
เอ๊ะ เออลำวงย้อนยุคมันบ่ไปบ่
เออ
ไป
ไปว่าได้
ว่าไปลำวงย้อนยุคนำเขา
อ่า
นะ
ใส่บาตรใส่บาตรปีใหม่
อ่า
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อให้มีคนหัก
อ่า
หลายๆ <laughs> หมากะเสียวน้ำโว้ย
เอาไปสู้หอดไซบ่เนี่ย เอามา
อย่าปล่อยเด้ออุ้มอย่าปล่อยสิตกเด้อ
สูงโพดอุ้ม
<laughs>
เอาสูงแค่พอควร
แล้วก็เนื่องในวันเกิดของแม่จิ๋มนะคะวันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่จิ๋มแล้วก็แม่เล็กเพอร์กินนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่แม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้น้องอุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะคะปีใหม่
เริ่มหนักแล้วมันลงยากแล้ว เริ่มลงยากแล้วเนาะบัดนี้
อ่ะนั่งลงเออ
ลงยากแล้วเนาะบัดนี้ นะรับพรเด้อปีใหม่แล้ว
ปีใหม่เร็ว
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้ให้ร่ำรวยร่ำรวย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา ธนสีเลสเนจาวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังภะลัง
เอากราบกราบ
เออเออบนยังเนาะ บนยังคือกันกันเนี่ย ไปใส่บนเนาะ
สุขสันต์วันปีใหม่จ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ก็ยังยังสิ
นี่อย่างเป็นอย่างเอวแข็ง <laughs> พอยังอุดเอวแข็งแล้ว
โอ้ตัง
หดใส่ต้นใหม่เป็นอย่าง
มามา
ขึ้นเต้นคักตีจังเอวแข็ง
บ่ได้เต้น
แม่บ่ได้เต้น ปีใหม่ปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกๆท่านนะคะแล้วก็สาวอุ้มด้วยแล้วก็แม่แม่ที่เกิดวันนี้ด้วยนะคะ ปีใหม่ก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ไม่ลองบานาน่าผม ดูอะไร เย็บเย็บ
โอ้ยเบิ่งแต่สภาพลูกบ่ได้เนาะลูกสาวมาใส่บาตรบ่ได้นะได้มาใส่หอดที
เย็บเหรอ
ไปหาอยู่บ้านน้องบ่อยเกี่ย งานหลายเนาะ เออคนงานหลาย
คนงานหลาย
ไม่ได้พ่อหารถก็บ่
เนี่ยสิไปกับอาจารย์จังได๋ ไปไปอีหลาอีหลาไปบ้าน พุ่นละสองมีไปแล้ว เออมื้อนั้นสิไปวัดไปปล่อยวัดแล้วไปไปเฮา เออผู้ใดบ่มาก็แล้วแต่เด้อไปปล่อยวัดเด้อ ไปไป เด็กหน่อยหลาย นะเป็นเพื่อนกันแล้วนั่น <laughs> ไปกินข้าวดูจนว่าเป็นเพื่อนกันล่ะ เศร้าเฮาแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยกระตากระตา กระตาหัวสักหัวขวมแล้ว ตัดอ้อยทางไหนเนาะ โอ้ <laughs> ท้อง เออปงปงอันนั้นน่ะปงกระตาแล้วสิแพ้วอ้อยแล้ว <laughs> ก็จังแม่นแต่ท้อง นี่นะ เสาะดีแล้ว ถือเอาถือเอาถือเอา เอาไปบ่ได้แล้วเท่านี้เอา
โอ้ยตั้งแต่
เหมาปลาเพิ่นติ เหมาปลาเพิ่นติ อ่า นะ กบนะกินดีแล้วนี่ ขอบคุณบ้านบุญชูนะคะ นี่ให้อีหลาได้กิน แซ่บๆหวานๆ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ